วันนี้ เทพจรลงเท้า พาผมมาที่ริมแม่น้ำเนรมิตสถานที่แห่งนี้ มีไม้ดอกไม้ใบ ต้นไม้ใบหญ้าต่างๆนานา เป็นสวนที่สวยงามที่สุด กำลังเป็นที่นิยม ไอ้นี่มีอยู่มากมายเหลือเกินเราก็ไปดูว่า มีแห่งไหนบ้าง ที่สมควรที่จะ นำออกมาให้ได้เห็นกัน เพื่อได้เห็นรีสอร์ทต่างๆนานาและสภาพภูมิประเทศ นักท่องเที่ยวจากต่างชาติก็จะได้ เดินทางมาเที่ยว ที่เมืองไทยเหมือนอย่างเดิมนะครับ แต่ก็มี สถานที่พักอีกอย่างหนึ่ง เป็นสถานที่พักที่ไม่เหมือนกับโรงแรมใหญ่ๆเป็นเหมือนที่พักแบบส่วนตัว ดูแลกันอย่างใกล้ชิด แบบนั้นเราเรียกกันว่ารีสอร์ท รีสอร์ทนี่จะสูงกว่าโฮมสเตย์สักหน่อยหนึ่ง โฮมสเตย์นั้นเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่เป็นหนุ่มเป็นสาว นั่นก็เหมาะสำหรับการไปท่องเที่ยวแบบโฮมสเตย์ พอสูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง มีครอบครัวแล้ว มีงานการทำเป็นล่ำเป็นสัน มีเงินทองที่จะพอ ใช้จ่ายในการท่องเที่ยวได้ก็มักจะมาหาสถานที่ท่องเที่ยวหาสถานที่พัก ที่ไม่แพงจนเกินไป นั่นก็คือ พวกรีสอร์ท ซึ่งใน บ้านเราเนี่ยนะครับ ตามจังหวัดที่มีภูมิประเทศสวยงามจะมีรีสอร์ทแบบนี้มากมายเหลือเกินมีรีสอร์ท ชั้นดีๆหลายแห่ง อย่างที่ผมกำลังนั่งอยู่เนี่ย ก็เป็นรีสอร์ทแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ริมแม่น้ำซึ่งนั่งใกล้ๆอยู่กับผมนี่
สวัสดีครับ
สวยงามมาก แล้วตอนหลังนี่เรามาเริ่มมาทำตั้งแต่เมื่อไหร่
คือแรกๆผมก็ปลูกเป็นบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านแหละยิ่งพระอาทิตย์ตกนะ
ใช่ อ่า โอ้สวยอ่า
สวยมาก จะเห็นพระอาทิตย์ตก
อ้าว
รับเขาเลย
กันนี้แอร์นอกจากมี เรือนที่เป็นกระท่อมปีกไม้
ครับ
สามห้องนอนไหม
สามห้องนอนครับ
แล้วก็มีเรือนทรงไทย
บ้าน สามห้องนอนสามห้องนอนเหมือนกัน
สามห้องนอนเหมือนกัน แล้วก็มีที่ตรงนี้
สิบสองห้อง
สิบสองห้องรวมทั้งหมดก็ประมาณสักละ
สิบแปดห้อง
สิบแปดห้อง แล้วคนที่จะมาเที่ยวเนี่ย คนที่จะมาเที่ยวเนี่ย ตอนนี้เป็น สภาพอากาศที่ น่าไปเที่ยว
ครับ
เรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม แล้วก็มีการบริการที่ดี ก็เป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เอาเงินมาใช้ในเมืองไทย จะทำให้เศรษฐกิจของเรารุ่งเรืองเหมือนอย่างแต่ก่อนครับ ท่านก็ได้ฟังมาจนจบแล้วผมก็ขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หยิบกระเป๋าเจ้าใบเก่ง ใส่กางเกงก็ตัวเก่า บอกรองเท้า คงต้องเดินก็หลายวัน สู่แผ่นดินที่กว้างใหญ่ เปิดดวงใจให้กว้างกว่า จากทะเล สู่ภูผาพเนจร รอนแรมหารังนอน บางตอนก็เดินลำพัง สับเปลี่ยนเปลี่ยนเวียนไปไม่ซ้ำกัน นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง อยากให้เธอได้มาด้วย โลกจะสวยขึ้นหลายเท่า และยามเช้า จะเฝ้าคอยดวงตะวัน จะโบกบินทั่วไพรป่า และดื่มกินแสงจันทร์จ้า เก็บความงามจากปลายฟ้ามาคืนเมือง รอนแรมหารังนอน บางตอนก็เดินลำพัง สับเปลี่ยนเปลี่ยนเวียนไปไม่ซ้ำกัน นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง รอนแรมหารังนอน บางตอนก็เดินลำพัง สับเปลี่ยนเปลี่ยนเวียนไปไม่ซ้ำกัน นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง รอนแรมหารังนอน บางตอนก็เดินลำพัง สับเปลี่ยนเปลี่ยนเวียนไปไม่ซ้ำกัน นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง